เสียงประชาสัมพันธ์ที่ทุกท่านได้ยินอยู่ขณะนี้นะคะ บอกว่าเป็นเสียงแห่งความโชคดีแห่งความสุขรอบสุดท้ายแล้ว เพราะดิฉันจะแจกของรางวัลรอบสุดท้ายแล้วนะคะ โอ้โห และขอบอกว่าของรางวัลรอบนี้ทรงคุณค่ามากๆนะคะ เป็นร่มนะคะ Limited Edition นะคะของพรีเมียมจาก Krungsri Firstchoice ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ เป็นรอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวตั้งใจฟังกติกากันดีๆแล้วกัน แต่สำหรับตอนนี้หลายท่านอาจสงสัยนะคะสำหรับ Krungsri Firstchoice แล้วก็บัตร Power Buy Card ของเรานะคะ คืออะไรนะคะในส่วนของ Krungsri Firstchoice แล้วก็ Power Buy นะคะเป็นบัตรเครดิตแบบ Smart ใช้นะคะที่จะช่วยให้เรื่องเงินเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดคะที่ยังไม่เคยถือบัตร Krungsri Firstchoice หรือ Power Buy ตั้งใจฟังกันดีๆนะคะ คือบัตรอภิสิทธิพิเศษนะคะที่จะให้คุณลูกค้านะคะ ได้ผ่อนสินค้านะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานถึง สิบสอง เดือนกันไปเลยนะคะและนอกจากนี้นะคะ ยังช่วยนะคะในส่วนของการกดเงินสด ไม่ต้องไปหยิบยืมเงินใครให้อายเวลาเดือดร้อนเรื่องเงินนะคะ คุณพี่เคยถือบัตร First Choice ยังคะยังนะคะงั้นเดี๋ยวเรียนเชิญถือบัตรด้านนี้เลย เอกสารง่าย ๆนะคะ แค่บัตรประชาชนนะคะ แล้วก็สลิปเงินเดือน คุณพี่เชิญด้านนี้เลย เชิญด้านนี้ได้เลยนะคะ สมัครง่าย ๆเลยอ่าและนอกจากนี้นะคะ ในสิทธิพิเศษที่ สาม นะคะ คุณลูกค้าสามารถใช้บัตร Krungsri Firstchoice นะคะ รูดช้อปปิ้งสินค้าได้ทั่วประเทศนะคะ around the world ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ สามารถผ่อนสินค้าของเราได้หมดเลยนะคะอ่าและสำหรับช่วงนี้ดิฉันจะแจกและของรางวัลของฉันดิฉันนะคะ มูลค่านี่ขอบอกว่าประเมินไม่ได้หลายร้อยบาทเลยทีเดียว ดิฉันจะมาแจกวันนี้ สอง อันสุดท้ายร่มนะคะร่มนะคะ Krungsri Firstchoice นะคะ ดิฉันขอแจ้งกติกาในการเล่นเกมละกัน เพราะว่าวันนี้เราแจกของใหญ่ที่สุดแล้วของวันนี้รางวัลใหญ่ที่สุดแล้ว ขอเพิ่มกติกานิดนึงนั้นดิฉันขอผู้ร่วมโชคดี ร่วมสนุกของเรา ห้า ท่าน แต่ขอท่านที่มีบัตรประชาชนถือมาหาดิฉัน ห้า ท่านค่ะ มีบัตรประชาชนไหมคะคุณพี่มีบัตรประชาชนไหมคะห้าท่านเท่านั้นค่ะ คุณพี่มีบัตรประชาชนไหมคะ เดินมาเลยค่ะคุณพี่อ่ะหนึ่งท่านแล้วมาเลยค่ะ คุณพี่บัตรประชาชนมาเลยค่ะสองคุณพี่อ่ะสองแล้วค่ะคุณพี่อ่ะท่านที่สามมายังคะบัตรประชาชนอ่ะคุณพี่มีบัตรประชาชนไหมเอามาเลยมาเลย คุณพี่มีบัตรประชาชนไหมคะสองท่านแล้วค่ะ ท่านที่สามอยู่ไหนคะท่านที่สามดิฉันจะนับถอยหลังนะเอาบัตรประชาชนเอามาเลย ขอบัตรประชาชนตัวเองชูบัตรอะไรฮะ ใบขับขี่ไม่ได้ดิฉันเอาบัตรประชาชนหงุดหงิดอารมณ์เสียดิฉันขอบัตรประชาชนก็บัตรประชาชนสิคุณรอเล่นคุณอาบัตรคุณพี่ค่ะสองท่านแล้วเชิญยืนเรียงด้านนี้ค่ะ ตามลำดับความสวยหล่อคุณพี่มีอีกไหมคะท่านที่สามเชิญค่ะ บัตรประชาชนแค่นั้นเองเดินมาเลย เดินมาเลยแค่บัตรประชาชน มีไหมคะ ดิฉันแจกร่มนะเนี่ยรอบนี้แจกร่มนะเอามาเลยสี่อ่ะท่านที่สามท่านที่สี่เอาด้วยไหมอ่ะมาเลยผู้การขอบัตรประชาชนโชว์ไหมดิฉันดูได้อ่ะบัตรประชาชนอยู่ไหนคุณพี่เอาอีกท่านหนึ่งไปไหนแล้ว
อ๋อ ยังเลยครับ ว่าจะโทรไปบอกอยู่ว่าวันที่สี่ หลังจากงานเอ่อ ไบเทคนี้จบก่อน เพราะน้องเขาไปงานไบเทค ว่าจะโทรบอกอยู่ครับ
บัตรประชาชนค่ะ
ครับ
อ่ะหนึ่งเอาคุณพี่อ่ะมายืนเรียงได้เลยเล่นเล่นด้วยใช่ไหมอ่ะหนึ่งสองสามสี่เกมของง่ายๆพี่มีบัตรประชาชนไหมเล่นไหม อ้าวไม่เอาเอาเป็นคนพม่าเอาเฮ้ยไม่ได้คุณพี่ท่านสุดท้ายใครมีบัตรประชาชนร่วมเล่นเกมรับร่มจาก First Choice ของเราเลยมีบัตรประชาชนไหมคุณพี่ คนไทยอยู่ไหม ร้องเพลงชาติให้ดิฉันฟังก็ได้อ่ะล้อเล่น สี่ท่านถ้าไม่มีท่านสุดคุณพี่มีบัตรประชาชนไหมเล่นเกมได้ท่านสุดท้ายดิฉันจะนับถอยหลังนะห้าสี่สามสองคุณพี่มีบัตรประชาชนไหม หนึ่งอ่ะหมดเวลาดิฉันแค่สี่ท่านนี้พอยืนเรียงลำดับตามความสวยหล่อด้านนี้เลยค่ะคุณพี่ ดิฉันมีเกมง่ายๆเป็นเกมทดสอบเชาวน์ปัญญานิดนึงเพราะว่าของเรารางวัลใหญ่อ่ะคุณพี่คะชื่ออะไรคะ อ๋อไม่ต้องกลัวไมค์ขนาดนั้นพี่ ชื่อนิดโอเคถูกนะคุณพี่นิดอ่ะแล้วคุณพี่อะไรคะ คุณพี่รักนะคะคุณพี่ คุณพี่กุ๊กกุ๊กไก่อ่ะน่ารักจุงเบยคุณพี่อะไรคะ
ติ๊กครับ
คุณพี่อะไรนะ
ติ๊กติ๊ก
ติ๊กโอเคโอ้โหเสียงหล่อเวอร์อ่ะคุณพี่ติ๊กคุณพี่กุ๊กไก่คุณพี่รักคุณพี่นิดไอ้เหี้ยฉันจำถูกหมดเลยอ่ะเก่งเวอร์อ่ะฟังกติกาของดิฉันดีๆดิฉันจะแจกร่มเป็นมูลค่าที่หลายพันบาท ขอบอกกติกาเลยง่ายๆให้คุณพี่พูดชื่ออะไรดีผลไม้ ให้ชื่อพูดชื่อผลไม้คนละหนึ่งชื่อโดยที่ไม่ซ้ำกัน โอเคไหม ยากไปนะคะคุณพี่ปกติกินผลไม้นะ กินนะคะโอเค
แอด
ง่ายๆแค่ท่านละหนึ่งชื่อห้ามซ้ำกัน
ถ่ายรูปเป็นสาวนั่นเนี่ย ถ่ายรูปเป็นสาวนะ
ใครที่อยู่บนเวทีแห่งนี้ของกรุงศรีประชงเราเป็นท่านสุดท้ายรับไปเลยร่มพรีเมียมของเราดูลุ้นระทึกไหมเนาะ อ่า umbrella พี่ this is an umbrella อ่าคุณพี่หมายถึงอะไรเนี่ยอ่ะโชว์ไปให้ดูอันนี้ดิฉันให้เป็นผู้รับสิทธิ์เฉยๆโอเค งั้นคุณพี่พร้อมไหม
ถ่ายรูปรอหน่อย
พร้อมไหมคะทั้งสี่ท่านอ่ะดิฉันเดี๋ยวขอไมค์ก่อนแป๊บหนึ่ง
โอ้ ผมว่าเขาถ่ายรูปแล้วจับแล้วจับแล้ว
ไปเอาไมค์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันไม่ทันนะคะเดี๋ยวคุณพี่เขาจะขโมยไมค์ดิฉันไปอ่ะมามาแล้วพร้อมแล้วคุณพี่ทั้งสี่ท่านพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ อ๋อไมค์ไม่ดีฮัลโหลอ่ะอ๋อไมค์ไม่ดีหรือว่าหนูเสียงเบา อ่ะพร้อมค่ะพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
โอเคงั้นให้ใครก่อนดี เอาพี่ก่อนเลยอ่ะงั้นคุณพี่มาด้านนี้อ่าเรียงลำดับตามความสวย คุณพี่พร้อมนะคะชื่อผลไม้ห้ามซ้ำกันทั้งสี่ท่านโอเคนะคะหนึ่งสองสามมะม่วง
มะยม
อะไรนะส้ม เงาะอ่ะ คุณพี่ที่ฟังอยู่ช่วยดิฉันฟังด้วยนะใครซ้ำดิฉันปรับแพ้ อะไรนะ มะขามแล้วก็
มะละกอ
มะละกอแล้วก็ ทุเรียนแล้วก็ ลำไยอ่ะ
สับปะรด
สับปะรดอ่ะ
แตงโม
แตงโมอ่ะ อ่ะเฮ้ย ดิฉันได้นับหนึ่งถึงสามนะ หนึ่ง มังคุดอ่ะผ่าน
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่อ่ะผ่าน
กล้วยค่ะ
กล้วยอ่ะ
เงาะ
เงาะโอ้โหเกือบไปแล้ว
ลองกอง
เงาะไปยัง อันนี้ฉันให้นับหนึ่งถึงสามหนึ่ง
ลองกอง
ลองกองอ่ะ มะขามเอ้ยมะขามไปยังมะขามไปแล้วหนึ่ง สอง เอา <laughs> อะไรไม่รู้ หนึ่งอันนี้ให้อีกทีนะหนึ่ง สอง สามมาหมดเวลาเดี๋ยวคุณพี่มีของรางวัลปลอบใจให้ยืนรอก่อน อะไร
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่อุ้ยบ้านหนูหรือเปล่าพี่เอาไม่ใช่โอเคพูดชื่อผลไม้อยู่อ่ะ
ลูกค่ะ
ฮะ
แคนตาลูป
แคนตาลูปอ่ะ ติ๊กตอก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 ติ๊ก อ่ะเจ๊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 แม่ <laughs> เอาดิฉันจะกลัวเขาเป็นอย่างไรอ่ะ
มะพร้าว
มะพร้าวเอาไปล้างหน้าใช่ไหมพี่เอาไม่ใช่อ่ะต่อ
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลอ่ะ
แก้วมังกร
แก้วมังกรอ่ะ
สาลี่
สาลี่อ่ะ ติ๊กตอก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  องุ่นอ่ะยังได้อยู่อ่ะคุณพี่โอ้เดินไปไกลนะเนี่ยคิดนานเชียอะไรเอ่ย คุณพี่บอกป้ายได้นะบอกป้ายได้อ่ะ มีโพยไหมมีโพยไหมใครบอกได้อ่ะ
ส้มโอค่ะ
ส้มโอ อืมเอาส้มต่างสายพันธุ์อ่ะ
ส้มเขียวหวาน
ส้มเขียวหวานไม่มีใครยอมใครจริงอ่ะคุณอ่ะส้มเขียวหวานเอาเอาส้มอะไรอย่างอื่นอ่ะว่ามา
สายน้ำผึ้ง
ส้มใส่น้ำผึ้งโอ้ยมันเลิกอย่างนี้สิคุณ เอาส้มอีกไหมพี่ พี่เขาบอกอืมอ่ะ
ส้มเช้งค่ะ
โอ้ตายนี่จะยกตระกูลส้มเช้งมาให้หมดเลยใช่ไหม อ่ะคุณพี่ติ๊ก
ยกส้มเช้ง จะส้ม
<laughs> คุณพี่ก็ออกนอกอื่นๆก็ได้ไม่ต้องเป็นส้มก็ได้ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก
ฝรั่ง
อะไรนะ
ฝรั่ง
ฝรั่งอุ้ยชอบดิฉันก็ชอบกินฝรั่งสูงสูงขาวๆหล่อๆชอบเอ้ยไม่ใช่อ่ะ
มะละกอ
มะละกอซ้ำยังซ้ำแล้วดิฉันให้หนึ่ง สอง หนึ่ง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  อ่ะ นึกไม่ออกเหรอ หนึ่งสองอ่ะฝากแพ้เดี๋ยวรอไปเดี๋ยวสมัคร Krungsri Firstchoice รอไปก่อนอ่ะคุณพี่
มะดันดองค่ะ
มะดันดองอุ้ยตายแล้วผลไม้ยี่ห้อนี้ดิฉันไม่เคยนึกถึงอ่ะอะไรพี่
มะกอก
มะกอกมะกอกอ่ะ ติ๊ก ตอก ติ๊กตอกอ่ะ
แอปเปิ้ลค่ะ
แอปเปิ้ลซ้ำยังซ้ำแล้วดิฉันให้หนึ่ง สอง อะไร
พุทราค่ะ
พุทรา
เราจะไปไหน
เว้ยไม่ยอมเลยเว้ยเอออ่ะคุณพี่อะไรหนึ่งสองสามเอาเขาบอกว่าอะไรนะอ่ะบอกไป
กล้วย
กล้วยโหกินอยู่ทุกวันทำไมไม่รู้เนี่ยอ่ากล้วยเอาแล้วเอาแล้วเร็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 วเอาทำไมกล้วยไปยังกล้วยไปแล้วเหรอกล้วยไปแล้วอ่ะดิฉันให้หนึ่ง
กล้วยหอม
กล้วยหอมอ่ะเขามามุกนี้อ่ะคุณพี่ต่อเลยดิฉันหายแล้วอ๋อเดี๋ยวพอนึกนานนะตึ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตึ๊กตึ๊กตึ๊กมะขามไปแล้วคุณพี่ผิดไปสองรอบแล้วให้รอบสุดท้ายหนึ่งสองสามอะไรนะ
ลูกไนท์ค่ะ
ลูกแหมใบเลยสิเมื่อกี้เห็นนะนิสัยอ่ะให้คุณพี่อ่ะนี่ดิฉันจะเล่นกันถึงทุ่มหนึ่งเลยใช่ไหม
กล้วยไข่
กล้วยไข่เอากับเขาสิอ่ะยกมาให้หมดทั้งเครือกล้วยเลยนะ
มังคุดละมุดลำไยทุเรียนมะไฟมะเฟือง
ปรับแพ้เลยดีไหมเนี่ยเนี่ยลาไล่ยาวขนาดนี้งั้นให้หนึ่งสองมังคุดสามงั้นดิฉันขอมะเฟืองอะไรนะ
สามมะเฟืองอะค่ะ
ลางสาดนี่ไม่ยอมจริงๆเลยใช่ไหมนี่จะเอาร่มกันให้ได้เลยนะกรุงศรีว่าของเราดูมีค่าเวอร์อ่างั้นเดี๋ยวสิเรายังไม่ยอมเอาใหม่
มาไฟ
มาไฟ
มาไฟไง
เอาเอาเอาอะไรนะ
มาไฟ
มาไฟคุณพี่หนึ่งลูกหยีโอ้โหอัจฉริยะจริงๆเลยสองคนเนี้ยอ่ะ
หยีเป็นผลไม้เหรอ
ลูกหยีเป็นผลไม้ไหมเป็นไหมเป็นไหมลูกหยีเป็นผลไม้ไหมเป็นอ่ะเป็นคุณพี่ต่อเลยคุณคุณพี่กำตัวเลยกูเครียดเลยคราวนี้โอ้เล่นขนาดนี้อะไรนะ
ตะโขบ
ฮะ
ตะ
ตะขบใครคิดว่าตะขบเป็นผลไม้บ้างให้ไหมดิฉันไม่รู้จักตะขบอ่ะอ่ะตะขบให้เพราะดิฉันเคยไปต่างจังหวัดอ่าถ้าเกิดเอ่อ international ดิฉันเรียกว่าเชอรี่อ่าคุณพี่อ่าเอาตายแล้วดิฉันไปใบ้เขาเหรอเนี่ยเอาอีกทีหนึ่ง
เชอรี่ค่ะ
อ่ะหนึ่ง
มะยงชิด
ไม่ยอมชี้โอ้ยดิฉันจะเอายังไงดีกับสองคนนี้เนี่ย
สตรอเบอรี่ค่ะ
สตรอเบอรี่ซ้ำไปแล้วหนึ่งสองสามดิฉันขอตัดนะพอคิดไม่ใช่ดิฉันแจกให้รอบละอันไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวคนอื่นเนี่ยเขารอกันอยู่เนี่ยเขารอรอบต่อไปนะเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีใครมาแล้วเอาพี่จะเล่นในรอบต่อไปอยากได้ไหมร่ม เขาบอกไม่เอา เขาก็อยากได้กันทั้งคู่เลยดิฉันเอาไงดี อ่ะโอ้บอกให้ก็ไม่เออโอเคอ่ะให้ก็ให้เอาอย่างนี้ให้พูดคอนเซ็ปต์ของกรุงศรีเฟิร์สช้อยของเรานิดนึง กรุงศรีเฟิร์สช้อยเรื่องเงินเรื่องง่ายสำหรับคุณหนึ่งสองสาม
กรุงศรีเฟิร์สช้อยเรื่องเงินเรื่องง่ายสำหรับคุณค่ะ
อ่า และคุณพี่ติ๊ก
กรุงศรีเฟิร์สช้อยเรื่องเงินเรื่องง่ายสำหรับคุณ
อ่า ดิฉันใส่ท่าให้เออเลิศปะล่ะอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับสองผู้โชคดีสุดท้ายของคนฟ้าคว้าดาวเดอะสตาร์เอ้ยไม่เกี่ยวอ่ากรุงศรีเฟิร์สช้อยของเราอ่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญผู้อำนวยการของเรามอบรางวัลให้นิดนึงอ้าวโอเคดิฉันมอบให้ก็ได้ไม่ต้องยุ่งอ่ะมองกล้องด้านดูนะคะอ่าหนึ่งสองสามแชร์อ่ะอินสตาแกรมเฟซบุ๊กอ่ะขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ โอ้โห สุดยอดค่ะอย่าลืมนะคะมีบัตรประชาชนแล้วสมัครกรุงศรีเฟิร์สช้อยของเราง่ายๆนี่ ก็คุณบอกเองนะว่าคุณไม่เอาไม่งั้นดิฉันจะเล่นอีกเกมหนึ่งอ่ะ เออก็ไม่เอาก็ไม่เป็นไรดิฉันก็เอาได้อ่าเห็นไหมคะวันนี้กรุงศรีเฟิร์สช้อยของเราจัดหนักจัดเต็มมาคุณคุณพี่ถือบัตรเฟิร์สช้อยหรือยังคะถือแล้ว power card อ่ะถือยังยังงั้นต้องรีบสมัครเลยนะคะสำหรับ power card ของเรานี่ใน power card คุณพี่ที่กำลังช้อปปิ้งอยู่ด้านในนะคะอ่าดิฉันมีสองไมค์ดิฉันก็พูดไปเออคู่กันสองไมค์เลยดีไหมอ่าล้อเล่น นี่สำหรับ power card นะคะได้ส่วนลดสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะตั้งแต่ไม้จิ้มฟันไฟฟ้าเอ้ยไม่มีนี่เอาไม่มีเหรอเออตั้งแต่ตู้เย็นทีวีเครื่องซักผ้าเครื่องดูดฝุ่นโทรศัพท์มือถือ iPad พัดลมแอร์ปรับอากาศนะคะทุกอย่าง everything jingle bell ลด สองเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ คุณพี่อย่าตัดสินใจช้าเดินมาเลย พี่เดี๋ยวหนูแจกให้เลยนี่แจกใบสมัครให้เลยเออเลิศอ่ะนี่สีม่วงอย่างนี้พี่ power card อ่ะ อืม เออสมัครเลยพี่รับรองไม่ตัดสินใจผิดอ้าวพี่ไม่ไปกับหนูเหรอ <laughs> อ๋อล้อมันติดเบรกนิดนึงอ่าอุ้ยตายลูกใครตกใจหมดเลยอ่าของดิฉันง่ายๆแล้วนอกจากนี้สำหรับกรุงศรีเฟิร์สช้อยนะคะบัตรกติกาสมัครบัตรง่ายๆเลยมีบัตรประชาชนสลิปเงินเดือนคาร์บอนล่าสุดแล้วก็ statement ย้อนหลังหกเดือนแค่นั้นเองค่ะสมัครง่ายๆแล้ววันนี้สิทธิพิเศษค่ะแค่สมัครและรอรับโทรศัพท์ซัมซุงเอท Plus มูลค่าถึง เจ็ดพัน บาทเลยโอ้ ขนาดนี้เลยนะและยังไม่หมดนะคะคุณพี่เพื่อนเยอะมีคนคบอยู่ใช่ไหมคะยังมีเพื่อนอยู่ใช่โอเคมีคนคบอยู่บอกต่อแค่ยี่สิบคนพี่เล่น Facebook ใช่ไหม add เพื่อนสามนาทีก็ครบแล้วยี่สิบคนน่ะรับไปเลย iPad mini มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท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 เลิศปะล่ะเออและนอกจากนี้นะคุณสำหรับ power card นะคะนี่ บัตรสีม่วงๆแบบนี้อย่าลืมใครที่ถืออยู่แล้วถ้าบอกต่อหรือใครยังไม่ถือสมัครวันนี้รับทีวี แอล ซี ดี จอแบน ดิฉันจอนูนอะเออก็ไม่เกี่ยว หมายถึงทีวีจอ แอล ซี ดี นะคะยี่สิบสี่นิ้วมูลค่าถึง ห้าพันเก้า ร้อยบาทเลยของโตชิบ้าอยากได้ทีวีฟรีไหมพี่มองถึงตรงนู้นอะเสื้อเขียวอยากได้ทีวีฟรีป่ะสมัครยังรีบสมัครเลยนะถ้าไม่สมัครนี่เชยคุณพี่หล่ออยู่แล้วสมัครปุ๊บหุยณเดชน์คูกิมิยะอ่ะเออแลดูหล่อและรวยเวอร์คุณพี่ผู้หญิงท่านนี้นะสวยอยู่แล้วสมัครปุ๊บหุยอ้ำพัชราภาหรือเปล่าเนี่ยอ่าขอบอกเลยค่ะกรุงศรีเฟิร์สช้อยและ Power Buy ของเราใครๆก็สมัครใครๆก็ถือใครที่ยังไม่ได้สมัครนะเชย จริงคุณพี่เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะอยากเอานะคะต้องตามกระแสใครๆก็ถือกรุงศรีเฟิร์สช้อยแล้วก็ Power Card คู่กันเดินช้อปปิ้งใน Power Buy ได้รับส่วนลดโดยเฉพาะตอนนี้นะคะสำหรับ iPhone สี่ คุณพี่ iPhone โทรศัพท์ใช้อะไรอยู่พี่ โนเกีย อะไรนะรุ่นกระดูกหมาที่แบบเป็นรุ่นกระติกนะหูยมันนอก <laughs> ล้อเล่นสำหรับ iPhone สี่ คุณพี่ตอนนี้สิทธิพิเศษเลยราคาเต็ม หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ลดเลยผ่านบัตร Power Buy แล้วก็กรุงศรีเฟิร์สช้อยเหลือเพียงลดไปอีก สองเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงหมื่นต้นๆเท่านั้นเอง ตูดตูดตูดเลิศปะล่ะเอออ่ะคุณพี่ท่านนู้นคะใช้สามีหรือภรรยาซักผ้าอยู่หรือเปล่าคะคุณพี่น่ะนิสัยไม่ดีใช้สามีภรรยาซักผ้า ไม่ทันสมัยเลยพี่ต้องใช้เครื่องซักผ้าได้แล้ว อิเล็กโทรละของเรารุ่นแปดกิโลกรัมค่ะ ลดจากราคา สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย เหลือเพียงแค่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย และที่สำคัญสิทธิพิเศษกับบัตรกรุงศรีเฟิร์สช้อยและ Power Buy ลดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงแค่ สองหมื่นต้นๆค่ะคุณพี่ปกติใช้ภรรยาซักผ้าอยู่ใช่ไหมรู้นะหรือว่าตัวเองซักเอง อ๋อโสดอยู่อ้ายตายแล้วเลิศเลยใช้แม่ซักอยู่ใช่ไหม <laughs> อ๋อไม่ใช่เครื่องซักผ้าอิเล็กโทรลักของเราพี่ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยกับบัตรกรุงศรีเฟิร์สช้อยแล้วก็ Power Buy Card นะคะท่านใดนะที่ยังไม่ได้ถือบัตรนะรีบมาสมัครกับกรุงศรีเฟิร์สช้อยวันนี้จัดบูธกิจกรรมเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะดิฉันแจกความโชคดีกันเป็นวันสุดท้ายแล้วนะแต่สำหรับใครที่มีภาระหนี้สินเยอะการันตีค่ะ First Choice ของกรุงศรี First Choice ของเราและ Power Card ช่วยนะคะผ่อนแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของท่านได้อย่างแน่นอนนะคะอย่าลืมค่ะกรุงศรี First Choice นะคะ choice ที่ใช่สำหรับคุณและทำให้เรื่องเงินเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณเลยคุณพี่เดินมาสมัครบัตรใช่ไหมคะคุณพี่บอกไม่เกี่ยวกับฉันอย่ามายุ่ง <laughs> ล้อเล่นนะคะและนอกจากนี้นะคะอย่าลืมค่ะเป็นบัตรเครดิตแบบ Smart ใช้ท่านใดมองหาบัตรเครดิตนะคะแนะนำกรุงศรี First Choice และก็บัตร Power Buy Card นะคะรีบสมัครวันนี้ได้รับอภิสิทธิพิเศษมากมายก่ายกองเหมือนปูพรมแดงเดินเข้า Power Buy เลยรถบัลละอ่าคุณพี่ฟังนานแล้วมาเหอะสมัครสักทีเหอะคุณพี่อะไรมีอะไรข้อสงสัยไม่ตอบคำถามสุขภาพใดๆทั้งสิ้นสมัครเลยพอฮะ เอาบัตรประชาชน เอาสลิปเงินเดือนสลิปเงินเดือนอยู่บ้านไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยแฟกซ์มาแล้วก็ statement หกเดือนย้อนหลังแค่นี้เองแต่บัตรประชาชนมาใช่ไหมอ่ะสมัครเลยเดี๋ยวอย่างอื่น ทีหลังดิฉันให้อ่ะเชิญแหมอัญเชิญยากจริงๆนะคนนี้เนี่ยเออดิฉันก็บริการจ้างเอ่อเข็นรถเข็นมาให้ด้วยโอเคยินดีต้อนรับค่ะดิฉันแทบจะหมอบกราบขนาดนั้นอุ้ยบัตรของดิฉันนี่สมัครง่ายนะนี่เขาต่อคิวกันยันปากซอยบ้านนะจ๊ะกว่าจะได้สมัครกรุงศรีเฟิร์สช้อยเนี่ยเขาบอกคุณพี่สมัครหรือยังยืนกดเงินอยู่คุณพี่ของเรากดเงิน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะไม่ชาร์จ สามเปอร์เซ็นต์ เหมือนธนาคารอื่นนะเออไม่ต้องไปหยิบยืมเงินใครให้อับอายขายขี้หน้าบอกอุ้ยเลิกคบอีนี่ยืมเงินไม่คืนสักทีไม่ต้องไปทำแบบนั้นแล้วกรุงศรีเฟิร์สช้อยของเราให้เงินกดสดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะจ๊ะอ่ะท่านใดคุณลูกค้าที่กำลังซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่อย่าลืมผ่อนผ่าน Power Buy Card แล้วก็กรุงศรี First Choice ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึงหนึ่งปีคุณพี่คะถือบัตรหรือยังคะคนสวย ถือบัตรกรุงศรี First Choice แล้วก็ Power Card ยังคะคุณพี่ เอ้ายังไม่ถืออยู่นั่นดีเลยพี่รีบสมัครวันนี้รับกรุงศรีพิเศษไปเลยยินดีต้อนรับนะคะอ่า ดิฉันพูดเยอะแล้วเหนื่อยเดี๋ยวเดี๋ยวคนก็จะรำคาญ <laughs> ล้อเล่นอ่านะคะอย่าลืมนะคะกรุงศรี First Choice choice ที่ใช่สำหรับคุณและทำให้เรื่องเงินเป็นเรื่องง่ายเลยนะคะขอฝากกิจกรรมหน้าไมค์ไว้ตรงนี้นะคะวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะดิฉันต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ